I am FJ Flex และนี่คือ 10 เพลงที่ Flex Recommended Perfect ปัน featuring One Mil
ฉันรักในความไม่ perfect ของเธอแบบที่เธอเป็น
ติดเธอซะก่อนเจ้านาย
ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อนติดแบบไม่
ถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้วพี่ส้มมารี
ถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้วไม่
ฝากให้เขารัก Yesterday
ฝากให้เขารักเธอมากกว่าฉันให้นานจน
ลามปามโบกี้ไลออน featuring Jeff Sater
เธอไม่ขอให้อยู่หากมี
เมื่อไหร่จะบอก ETC X The Parkinson
เมื่อไรที่เธอจะบอกกันสักทีว่าเธอไปเจอ
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นซาร่าสโลล่า
ต้องบอกตัวเองให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้าง
ดื่มเพื่อลืม Mean X Seal
ดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องเราดื่มเพื่อให้ลืม
Oh It's You Bird ธงชัย featuring Bilkin
Oh it's your love baby it's you
พี่เขาทำอะไรอ่ะ
อ่านใจ Pain featuring Sam Black
ลองอ่านใจเธอกี่ครั้งก็รู้อยู่แล้วเธอไม่รัก
และอย่าลืมมาอัปเดตเพลงฮิตและ Life style ที่คุณชื่นชอบได้ที่ Flex1045 นะจ๊ะ
คงไม่ต้องการฉัน